ครับนั่นนะ ตอนนี้ผมก็ได้นี่ เอากุ้งมาเกี่ยวด้วยนะครับ นะครับ ก็นะครับให้กุ้งมันอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ ขอเบ็ดอยู่ข้างในนะครับ โอ้โห ดูผม ใส่สวยๆเลยครับ โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีน้านะนักตกปลาทุกท่านนะครับรวมถึงท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยครับทานหลิวเมียดาฟิชชิ่งนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมพามานี่ครับหมายในตำนานนะผม อ่างเก็บน้ำบ้านจัดสรรนะครับ ก็หมายตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนเปิดตกปลานะครับก็ได้มีเปิดลงลงแหลงข่ายครับ กันไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ไม่ไม่ได้มานานแล้วครับผมก็อยากจะมาลองดูนะครับว่าสภาพหมายจะเป็นยังไงครับปลาจะเข้าจะกินหรือไม่นะครับ เมื่อตอนเช้าผมก็ลองเอาลำมาอ่อยไว้ก่อนแล้วครับผม แล้วก็วันนี้จะลองมาตกดูนะครับ ดูครับว่าจะเป็นยังไงจะได้ตัวหรือไม่นะครับก็รอลุ้นรอชมรอติดตามกันครับผม เดี๋ยวตอนนี้ไปเตรียมของกันก่อนครับไปครับผม ครับสำหรับตอนนี้ก็ได้เตรียมของกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ มาดู แนะนำคันเบ็ดหน่อยนะครับ ครับคันเบ็ดที่ผมใช้วันนี้ก็จะเป็นนี่ครับ ลองเล่น สามจุดหก ก่อนนะครับผม มังกรแดงนะครับ ระยะ สามจุดหก ตกเป็น balance นะครับ นี่ balance จะเอาชิ่งยาวหน่อยนะครับ ปลาน่าจะกินระแวงครับผม นะครับแล้วก็เหยื่อที่ผมใช้นะครับ ก็ตัวเดิมครับผม เหยื่อตกปลา เอ็น วัน Turbo พัดนะครับ นี่ครับ ก็จะลองตกเป็น จีบผงดูนะครับวันนี้ เพื่อแลกฝูงปลาก่อนนะครับ ก็รอลุ้นรอชมกันนะผมว่าจะได้ตัวหรือไม่นะครับสำหรับหมายปลา เขี้ยวๆแบบนี้นะครับ หมายในตำนานนะครับบ่อบ้านจัดสรร ก็หลังจากที่ลงเปิดลงแหไปนะครับ ก็ไม่มีใครมาตกเลยนะผม ก็จะมาลองดูวันนี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ไปครับลุยดีกว่าครับผม มาอีกแต้มแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้กินตอนไหนไม่รู้ ใส่กระชังไว้ก่อนครับผม เฮ้ย มาอีกแล้วครับผม นี่ครับ ไซส์งามๆครับผม นี่ สองเจ็ดไม่มีอาการเลยครับท่านผู้ชม สามหกนี่มีอาการตลอดเลยครับ ครับนะนะ ตอนนี้ผมก็ได้นี่ เอากุ้งมาเกี่ยวด้วยนะครับ ก็มีเทคนิคดีๆครับมาแนะนำนะครับ ก็ตก เกี่ยวกุ้ง กุ้งตายนะครับ เกี่ยวกุ้งตายแล้วก็วิธีเกี่ยวก็ นี่ครับ เกี่ยว ข้างหลังมันนะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ผมจะ เอาตรงหัวมันออกนะครับ เพื่อให้กลิ่นคาวกุ้งมันออก นี่ครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็ใช้เป็น เหยื่อนะครับ จีบผง จีบข้างบนนี่อีกทีนะครับ นะครับ ก็นะครับให้กุ้งมันอยู่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับนี่ นี่ครับแบบนี้นะครับ แรงดีครับ แรงดีครับ โอ้ ไซส์ใหญ่ๆมาแล้วครับผม นี่นะครับผม นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ ดูนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง ไซส์งามๆเลยครับผมนี่ นี่ครับ มาครับตัวใหญ่ ฝ่ามือได้นะครับ นี่สวยๆครับผม นี่ครับใช้วิธีเกี่ยวกุ้งแบบ กุ้งตายนะครับ ก็ จิบผงใส่ไปด้วยนะครับ สุดยอดเลยครับผม ลุยต่อครับ นี่ผมมาอีกแต้มนะครับ กินกุ้งครับเต็มปากแล้วผม ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมปิดกล้องไว้นะครับ นะครับ เพิ่งกินเลยครับ โอ้โห เบ้อเร่อนะครับผม เดี๋ยวนะครับ แป๊บหนึ่งครับผม แย่พื้นที่ครับ โอ้ ใหญ่เลยครับ โอ้โห ขอเบ็ดยังไม่ได้ออกจากปากเลยครับ นี่ครับ ดูครับผม นี่ครับ วิธีตกแบบนี้นะครับ ดูครับผม ไซเบอร์เบอร์ครับนี่ครับขอเบ็ดอยู่ข้างในนะครับ โอ้โห ดูผม ไซส์สวยๆเลยครับ สุดยอดครับผม เราลองเอาไปใช้กันดูนะครับวิธีตกแบบนี้นะครับ เกี่ยวเหยื่อนะครับสำคัญที่สุดแล้วครับ หมานหมานครับผม มาแล้วตัวใหญ่ เย้ สุดยอดครับ แต้มแล้วครับผม ไซส์มินิครับ โดนแล้วครับโดนอีกแล้ว สี่ห้านะครับ นี่ครับผม ไซส์ สามสี่นิ้วนะครับ นี่สวยๆครับผม ก็ถือว่าได้ลุ้นอยู่นะครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับปลาบูก็มาครับผม นี่ โอ้โห กลืนลงคอแล้ว ปลาบูครับผม ใสสวยๆ ดูครับนั่นนะ ดูครับ ผมนั่งตกปลาแท้ๆนะครับนี่ ดู มันลงมาเล่นน้ำเฉยเลยครับ ให้ดูมันทำนะ นั่งฝั่งโน้นแท้ๆไม่ยอมไปเล่น ดูครับมาเล่นฝั่ง ปลาก็ยังกินอยู่นะครับ ครับผม ตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงเย็นแล้วครับผม ก็นี่ไอเด็กพวกนี้ครับ ลงเล่นน้ำครับ ตอนนี้ปลาไม่กินแล้วครับ เงียบไปแล้วครับ ยอมใจจริงๆครับ โอ้โห ก็เดี๋ยวไว้มาดูผลงานกันอีกทีนะครับผม ครับก็เดี๋ยวเรามาดูตัวปลาที่ได้กันในวันนี้นะครับผม นี่ครับ มีปลานิลไซส์สวยๆ สองสามตัวนะครับ เดี๋ยวตัวเล็กนี่ผมจะปล่อยไปนะผม นี่ครับก็กลับไปห้าตัว เอาไปแค่พอกินพอแล้วครับ อืม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มาเปิดหมายอ่างเก็บน้ำบ้านจัดสรรนะครับก็ พอได้ตัวครับ ก็ แนะนำเทคนิควิธีการตกปลาเล็กๆน้อยๆครับให้สำหรับ นักตกปลามือใหม่นะครับผม ก็ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม แล้วก็สำหรับทริปหน้าผมจะไปที่ไหนนะครับก็รอติดตามชมกันครับสำหรับทริปนี้ผมต้องขอตัวลาจากไปเพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่ทริปหน้านะครับ สวัสดีครับ
That's how it is. That's how it goes. Far from the others, close to each other. In the daylight, in the daylight, when the sun is shining. On the late night, on the late night, when the moon is blinding. In the plain sight, plain sight, like stars in hiding. You and I were on, on, put two and two together forever will never change. Two and two together will never change. Nobody sees, nobody knows. We are a secret, can't be exposed.